กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการ True Insider อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะฮะว่าทุกๆวันพุธนะครับเราจะมาอัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์นะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่คุณผู้ชมหลายๆท่านรอคอยกันอยู่บ้างหรือเปล่าเชิญขยายเลยครับ
เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสองค่ายซูเปอร์ฮีโร่ยักษ์ใหญ่ของฮอลลีวูดอย่าง Marvel Studio และ ดี ซี Comics ที่ช่วงนี้ทั้งคู่ต่างก็ขยันเปิดตัวนักแสดงที่จะเข้ามาร่วมแสดงเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ของค่ายตัวเองกันยกใหญ่ มาเริ่มกันที่ฝั่ง Marvel กันก่อนค่ะบอกเลยว่าค่ายนี้เขาจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว ล่าสุด Marvel ก็ประกาศผ่านทางเว็บไซต์ว่านักแสดงหนุ่มลูกครึ่งสเปนเยอรมัน อย่างแดเนียลบรูที่โด่งดังและเป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักวิจารณ์มากมาย จากการที่เขารับบทเป็นนักแข่งรถในตำนานอย่างนิกกี้เลาด้าในภาพยนตร์เรื่อง Rush ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมแสดงภาพยนตร์ของ Marvel เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทางค่ายก็ยังคงไม่ได้เปิดเผยออกมาค่ะว่าแดเนียลจะรับแสดงบทอะไรแต่แฟนๆเหล่าสาวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างก็คาดเดากันว่าแดเนียลน่าจะรับบทเป็นหนึ่งในตัวร้ายคนสำคัญ โดยน่าจะปรากฏโฉมให้แฟนๆได้กรี๊ดกันในภาพยนตร์กัปตันอเมริกา Civil War ที่วางกำหนดฉายไว้ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสิบหก และบทตัวร้ายก็น่าจะกลายเป็นคู่ปรับตัวฉกาจในภาพยนตร์ Doctor Strange ที่จะวางแผนฉายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันสิบหก ค่ะ ทางด้านฟากของ ดี ซี นั้นก็มีกระแสข่าวลือครึกโครมออกมาว่า ใจคอนนี่นักแสดงดาวรุ่งมาแรงจะเข้ามารับบทเป็นเดดช็อตมือสังหารที่ยิงปืนแม่นราวกับจับวาง หนึ่งในตัวร้ายคนสำคัญในภาพยนตร์รวมสุดยอดตัวร้ายอย่าง Suicide Squad หนุ่มใจคอนนี่นั้นเริ่มเป็นที่สนใจจากแฟนๆ หลังจากที่เขารับบทเป็นลูกชายสุดห้าวของจอห์นแมคแคลนในภาพยนตร์บู๊สนั่นเมือง A Good Day to Die Hard และล่าสุดเขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Terminator Genisys โดยภาพยนตร์ Suicide Squad วางโปรแกรมฉายเอาไว้วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสิบหก ค่ะ
もうここにはいられないんだ。
ทางด้านภาพยนตร์การ์ตูนสุดน่ารักที่เป็นขวัญใจของเด็กๆทั่วโลก อย่างโดราเอมอน ที่ตอนนี้ได้สร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ทรี ดี เป็นครั้งแรก และค่าย M Picture ได้เป็นผู้ได้ลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายภาพยนตร์ Stand by Me โดราเอมอน ในประเทศไทยค่ะ ก็ได้เผยโฉมโปสเตอร์โปรโมทแรกและชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วว่า Stand by Me โดราเอมอน เพื่อนกันตลอดไป แค่ได้ยินชื่อนี้เชื่อเลยว่าคงถูกอกถูกใจเหล่าสาวกแมวสีฟ้าตัวอ้วนกลมอย่างแน่นอนค่ะ โดยเรื่องราวในเรื่องนี้จะนำเอามาจากสามตอนสำคัญจากหนังสือการ์ตูนทางที่โดราเอมอนมาได้พบกับโนบิตะเป็นครั้งแรก ตอนโดราเอมอนต้องแยกจากโนบิตะเพื่อเดินทางกลับไปยังโลกอนาคต และตอนที่โนบิตะแต่งงานกับชิซุกะ Stand by Me โดราเอมอนเป็นผลงานการกำกับของทาเคชิยามาสกิผู้กำกับชื่อดังจาก Always Sunset on Third Street และริวอิจิยางิที่เคยมีผลงานจากเรื่องโมยาชิมอน ทรี ดี และจะเข้าฉายที่ประเทศไทยในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสี่ค่ะ
スタンドバイミー、ドラえもん。
แล้วมาปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์ภาคต่อที่แฟนๆทุกคนรอคอยอย่าง Jurassic World ก็กำลังจะปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้วในวันพรุ่งนี้ค่ะ นอกจากนี้ทางค่ายหนังอย่าง Universal Picture ยังได้เปิดตัวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Masrani Global เป็นผู้อยู่เบื้องหลังสวนสนุกที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่าง Jurassic World โดยสวนสนุกแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะอิสลานูบลาและความตื่นเต้นระทึกขวัญต่างๆก็มีจุดเริ่มต้นมาจากสวนสนุกแห่งนี้ค่ะ และนำแสดงโดยคริสแพรส อีฟานคาน ไบรซ์ ดัลลาส โฮเวิร์ด และไทซิมกิน แฟนๆ ทุกคนจะได้พบกับความน่าอัศจรรย์และตื่นตะลึงไปในโลกของไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ใน Jurassic World ที่ได้ฤกษ์ลงโปรแกรมฉายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบห้า ค่ะ
Boy, do I hate being right all the time.
ก็มีภาพยนตร์หลากหลายแนวนะครับ แต่ละเรื่องก็น่าชมทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนตัวแล้วผมจะไม่พลาดที่จะไปพบกับเพื่อนเก่าโดราเอมอนอย่างแน่นอนนะครับ คิดว่าปีนี้คงจะได้เขาดาวน์พร้อมๆกับเพื่อนเก่าคนนี้ไม่ได้เจอกันซะนานนะครับท่าทางจะน่าดูไม่ใช่เล่นเลยล่ะ